สวัสดีค่ะ วันนี้ไอเดียมีโสภา มี 5 เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ เหมาะสำหรับผู้สูงวัยมาฝากกันค่ะ เริ่มจากน้ำขิง การดื่มน้ำขิงในทุกเช้า จะช่วยให้เลือดไหลเวียนดี ช่วยชะลอวัย ป้องกันสมองเสื่อม และน้ำขิง ยังช่วยให้ย่อยง่าย แก้อาการท้องอืดและขับลม นอกจากนี้ น้ำขิงยังช่วยแก้อาการเวียนหัว คลื่นไส้อาเจียนได้อีกด้วยค่ะ การดื่มน้ำขิง แนะนำให้ใช้ขิงสด หั่นบางๆประมาณ 3-5 ชิ้น แล้วนำไปต้มในน้ำเดือด และควรหลีกเลี่ยงการใส่น้ำตาลก็จะดีค่ะ สำหรับผู้ที่ดื่มน้ำขิงยาก แนะนำให้ใช้ขิงอ่อนแทนค่ะ เครื่องดื่มตัวต่อไปคือ น้ำผักหรือน้ำผลไม้ ผักและผลไม้ที่นิยมนำมาคั้น เช่น แครอท มะเขือเทศ และแตงกวาเป็นต้น การคั้นน้ำผักและผลไม้เอง จะทำให้เรามั่นใจในความสะอาด และป้องกันน้ำตาลที่มากเกินไป และหากดื่มแบบไม่ใส่น้ำตาลได้ก็จะยิ่งดีค่ะ การดื่มน้ำผักและผลไม้ จะช่วยให้ได้รับกากใยอาหาร กระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ใหญ่ ช่วยให้ขับถ่ายได้ดีขึ้น หมดปัญหาท้องผูกในผู้สูงวัยไปเลยค่ะ เครื่องดื่มตัวที่ 3 นมถั่วเหลือง ถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้ เป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นโปรตีนสำหรับผู้สูงวัย เพราะย่อยง่าย ส่วนนมถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้ จะช่วยให้อิ่มท้อง และยังช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุน และดีต่อหลอดเลือดด้วยค่ะ มาถึงเครื่องดื่มตัวที่ 4 น้ำสมุนไพร น้ำสมุนไพร เช่น น้ำมะตูม น้ำกระเจี๊ยบ น้ำอัญชัน และน้ำเก๊กฮวยเป็นต้น เมื่อนำมาต้มแล้วดื่มโดยไม่ใส่น้ำตาล หรือใส่หญ้าหวานแทนน้ำตาลก็ได้ค่ะ การดื่มน้ำสมุนไพรจะช่วยให้รู้สึกสดชื่น ช่วยดับกระหายคลายร้อนได้ดี และสมุนไพรแต่ละชนิดก็มีสรรพคุณแตกต่างกันไปค่ะ และสุดท้ายเป็นน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าเป็นเครื่องดื่มที่ดีที่สุดสำหรับทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นการดื่มน้ำเปล่าเติมน้ำแข็งก็จะช่วยคลายร้อน หากดื่มน้ำอุ่นๆ ก็จะช่วยย่อยอาหารได้ดีทีเดียวค่ะ ใน1วันเราควรดื่มน้ำเปล่าให้ได้วันละลิตรครึ่งถึง2ลิตร เมื่อเราดื่มน้ำเปล่าที่เพียงพอ ก็จะช่วยขับของเสียออกมาได้ง่ายขึ้น ผิวก็จะชุ่มชื่นขึ้นอีกด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับเครื่องดื่มสำหรับผู้สูงวัย ยังไงแล้วก็หามาติดบ้านไว้ดื่มกันค่ะ สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตาม และขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข สวัสดีค่ะ